ใหญ่เด้อพญาตา
สวัสดีครับพี่น้องครัับนะครับมา
สวัสดีคร บ
ซอยมาอีกนะ
พ้อกันคือเก่ากับ
ซอยทีมงานทั้งหมดนะ
พระเอก
ผมโจศักรินทร์ครับ
เอา บ่
เพิ่นเพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะฉายา
พ่อพ่อแต่โอ้หลายเตือนเลย
โจศักรินทร์น้อยวิทยาเขต
บ่แม่นบ่แม่นอิหยังเกาะ
อะไร
รถแห่แหมคันคือจั่งไหวแสงสินก็ราชารถแห่บ่
อันนี้ อันนี้ซอยผมไม่ได้ผมจะไปลวกเลย
เจ้าพ่อรถแห่บ่ครับ
เนื้อมันไม่ได้กินเดียบนะเบิ่งล่ะ
เจ้าพ่อแม่นบ่
จักเพิ่นก็พาพาเอิ้นผมก็บ่รู้จักคือกัน
แซ่บอยู่แต่ว่าผมเบิ่งแล้วมันเป็นแต่
อืมอืมอืม
ครับ
ท้องเสีย
แต่มื้อนี้มาพ้อกันโดยบังเอิญมายืนหน้าร้าน
ครับ
ยืนหน้าร้านแบบ เอางงงงคือกัน เอามาได้จั่งใด
มาแบบเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
มาแบบเซอร์ไพรส์งงงคือกัน
ไม่แบบเสื้อไผ่เสื้อให้โล
บ่ได้บอกบ่ได้บอกไผเลยครับตัวนี้บอกแต่พี่น้องทางทางทาง Facebook
ตับซอยโลดจาน
ทางเพจ
อืม
สิได้ไปลวก
แฟนเพจ
น้ำ
คือมา
นะครับว่าสิมาเซอร์ไพรส์
เอาไปไหม
ไอ้หนึ่งเพิ่นไอ้หนึ่งที่ว่ามาให้กำลังใจเพิ่นครับ อี พีที่หกครับ
อ้าย อ้ายน้องเราเนาะ
ครับแม่น
แม่นโอ๊ย
บ่
เหมือนแต่ว่า
มาช่วยการช่วยงานครับ
บ่คือปานใดขอลวกก็ได้อยู่
อบอุ่นใจอยู่เดะเห็นมาแบบเอ้ามีน้องมามันก็ม่วนเนาะ
มันได้บ่ บ่กิน
ครับ
มันก็เลยได้คุยได้อันนี้กัน
แม่น
แต่มันละเมา
อยู่ไกลปานใดก็มาครับนี่ผมลงงาน
มันละเมาเราหยำแล้ว
เดี๋ยวไปซิม
จาก
เอ้า
มึงแล้วเนาะ
ยางตลาดมาจากพู้นมาฮอดพี้
ลวกก็ได้เท่าไหร่บ่ยากเด้อ
เด้
ก็สองร้อยโลพอดี
เอาน้ำมัน
พี่ผู้ผู้บ่กินผู้บ่
เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าอิหยัง
ผมข้างหม้อ
ผู้บ่กินดิบ
ข้างหม้อไว้ลวก
น้ำน้ำใจของอั่น
น้ำใจครับ
ซิมก่อน
ทีมศิลปินเรา
คิดฮอด
แม่น
ใช้คำว่าคิดฮอดนะครับ คิดฮอดกัน
อืม
อยากมาหาซื่อ
เอาซอยเนื้อ
เออ
ฮักและคิดฮอด
ดี หัวหน้าหนึ่ง
ฮักและคิดฮอด นี่คือคำยอดจากสาว เขาฝากไปถึงเพื่อนเฮากระซิบเบาๆ สุดซึ้งแห่งหลาย
นี่ล่ะเจ้าของตัวจริง ตัวจริงเสียงจริง เจ้าของเพลง
อืมเอาเอ็นเอ็นหน้าจานลวก
ดีใจนำเด้อ
เพลงหยังเพลงนี้ล่ะ
เอ็นเอ็นนั่นลวกอันนี้เอาไปจุ
ผู้แขนส่งเธอ
โอ้ คนละเพลงแล้วมันรวมใส่กันแล้ว
เอามันก็คือกัน
โอ้ คือกันคือกัน
สรุปนะหัวหน้า
สรุป
สรุปสุบสุบ
เลาสิร้องถึงบ่ของอ้ายไหมไทย
สรุป โอ้ยเนาะ
ก็ยังว่าของไอ้ศักดิ์ภูเวียง
โอ้ บ่
โอ้ยแน่
โอ้ยพอละ
เพิ่นตายแล้วเจ้าของเพลงนั่น
พอละเข้าใจแต่โดนแต่นั้นว่า
เดี๋ยว
อืม
ว่าเพลงนี้มันเป็นของพรศักดิ์บ่สนอกว่า
โอ้ย
โอ๊ย
ฟันสักสิเล่าอีกอย่างหนึ่งจ้ะ
ว่าจังได
สรุปคืออาฮะอาฮะไอเจ็บ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้นักร้องเพิ่มอยู่เดะเลาว่า
อันนั้น อันนั้นคือเวอร์ชันเพิ่น
ก็ว่ากันไป
เวอร์ชันเพิ่นเวอร์ชันเพิ่น
เออ
ครับ
นี่ล่ะพี่น้อง
บ่นัวหัวม่วนครับมื้อนี้
บ่โน่มัน
เอ้ากล้องเจ้าคือเป็นจังซั่นกลมๆจังซั่นบัดนี้
มายาม อ้ายชาย
มันได้อยู่ได้อยู่ มันโฟกัส
ครับ
ติ
แม่น โฟกัส แต่
ยาม
กล้องเจ้า
พอนั้นมันก็
อ้ายชายทาง
คือเป็นกลมๆจังซั่นบัดนี้
มันโฟกัส
อำเภอศรีบุญเรือง
สมมุติว่ามันสิเห็นหน้ากันอยู่บ่
จังหวัดอุดรธานีบ่ฮึ
อืม
อุบลครับ
กล้องเจ้าคือดีแท้
อุบลอุบล
อุบล
จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
หนองบัวลำภูนะครับ
อุบลก็อุบลอย่าเป็น
มาเยี่ยมมายาม
ซึ่ง
อุบล
อุบลเลย
อันนั้นมันศรีสะเกษ
หนองบัวลำภูนี่ก็แยกมาจากจังหวัดอุดรเรา
อ่า
แม่น
ครับ
นะครับ ก็
แยกจากอุดร
มื้อนี้ก็มาพ้อกันแบบ
บังเอิญ
คือ คือใน ใน ในที่โพสต์น่ะ คือรู้ว่ามี มีเจสซี่ มีน้องนรา
อืม
แล้วก็มีหัวหน้าเอมเพิ่น
อืม
นะครับ รถ โอ้ รถ อั่น อีซูซุอิหยังเกาะ
มิวสิก
มิวเอ็กซ์แล่นเข้ามาจอดรถผู้ใดน้อวะ
เจ ซี ว่าคือคุ้นคุ้นนะ
อืมลง
กูเห็นทะเบียนกูคือคุ้นคุ้นรถผู้ใดเจซี
ลงมาแม่นอีหลี
ว่า
นะครับ
ว่ามันรถผู้ใดว่าสิลักปล่อยลมยาง
เมือบ่ฮอดบ้านเด้หัวหน้า
<laughs> พี่น้อง ล่าสุดสิปล่อยลมยางกัน
อั่นเพิ่น เพิ่น เพิ่นบ่ให้ผมเมือเดะครับ เพิ่นปิดประตูลัด ล่าสุดสิปล่อยหมา
เจ้าก็น้องมันยุ่มไป
เมือบ่ได้เดะสิปล่อยหมาเลาว่า
แล้วให้น้องเขาเอาถ้วยมาอยู่ครับ
เออ
อืม
จั่งใดก็ก็แล้วแต่ครับขอบคุณพี่น้อง
ผมสิเฮ็ดนัวๆจักบาทอะนะ
ของอั่น
แม่น
วิเชียรเจริญเนาะ
ครับ
ใส่น้ำปลากับ
กลอนลำกลอนนี่
บ่แม่น
ผงชูรสนำ
<laughs> บ่แม่นติ โอ๊ย ปวดแขนอึดตั้งดอก อื้อ
เอ้า
หาสาระบ่มี
ขากล้องเจ้าเด้
ข้อยลืมเอามา
โอ
อยู่เทิงรถ
้
นี่ เอา หยับออกเอาก็ได้ดอก
เอาหยับออกกัน
อื้อ เอา
อ๋ออย่าหยับออกกันเดะ
บ่ บ่ล่ะหยับใหม่ใหม่
ผู้ชายกับผู้ชายออกกันบ่ได้
<laughs> โอ๊ย พอ พอเซาเป็นอั่น
เนื้อมันบ่เป็นตาโจแนมเบิ่งมันกินได้อยู่
รถแห่มาเล่นตลกแล้วล่ะ
ให้เราก็กินอย่างเดียวไม่ค่อย
เนาะ
มันกินได้อยู่ดอกมันกินได้แต่ว่ามัน
เป็นตาลุงอยู่ดอกเรา
เออ รุ่งอยู่
เป็นเนื้อเก่า
ก็
ใช่
ขอบคุณ
มันโดนแล้วเนาะ
อืม
อากาศตั้งเว้นบ่ายสาม
ความรักความแพงพี่น้อง
ครับ
พุ่นเนาะ
คันผมกินท้องเสียนะแนวนี้ถ้าแต่เก่า
นะครับ มื้อนี้ก็พอดี น้องสาวทางนอร์เวย์เพิ่น
ไปบ่เป็นหยังดอก
มอบมาลัยมาให้แล้วก็ฝากผ่านมาให้ทางน้องชายพร้อม เพิ่นว่าเป็น เอฟ ซี น้องโจเงียบเงียบมานานแล้วเพิ่นว่า
ขอบพระคุณคร
พี่สาวทางนัอร์เวย์เนาะ
บ ขอบพระคุณพี่สาวทางนอร์เวย์ด้วยนะครับ
เอฟ ซี น้องหลอยนำแหน่เด้อครับ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจครับขอบพระคุณพี่น้องซุผู้ซุคนที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจพวกเรา
บ่เงียบก็ได้แรงๆก็ได้
อืม
นะครับ อ่าบ่ศิลปินสิอยู่ได้ก็ญ้อนพี่น้องครับ
อืม
ผู้ละห้าบาทสิบบาท
อืม
ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดหยังก็พอได้อยู่เนาะพอได้เก็บได้เล็ม
แม่นพอพอได้เก็บได้เล็มพอได้
ครับ พอได้ใช้หนี้ล่ะครับบ่แม่นหยังดอก
หนีอิหยัง
<laughs> ได้ได้ไปเลยอะ
หนีอิหยัง
ใส่เบิดแล้ว
เอาก็ค่าบ้านค่ารถค่าหอไปซั้นล่ะครับ
แต่ว่าแก้วบ่อยากนัวปานใด
ค่ารีสอร์ทมีบ่ล่ะ
บ่มีครับ
<laughs>
โอ้ย
นอนในรถ
ค่า ค่ารีสอร์ทมาหาเอาทางหน้า
บ่ นอนในรถ
บ่ล่ะ
อ๋อ บ่ เรามาทางไกลจั่งซี้แหม เราบ่ได้นอนรีสอร์ท เราก็นอนเทิงรถแหม ความหมาย
โอ้ แม่นแม่นครับ
หรือว่าคิดอิหยังไปหลายกว่าหั้นบ่
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
เริ่มระแวงแล้วล่ะ
ข้อย ข้อยบ่ได้เผาผู้ใด มันสะดุ้งมาเองมัน
ก็คือจั่งไปนำกันอยู่มื้อนั้น
เออ โอ๊ย บ่ บ่ โอ๊ย นะครับ
มื้อนี้ก็เลิกงานแล้วครับ
ก็
หลังจากเลิกงานหัวหน้าหนึ่งเพิ่นก็ไปเซ็นซี้นมาครับ
ไม่เจ้าทานลวก
เดี๋ยว
ไปเซ็นซี้นมา
ให้เราทานลวก
เลา
สองขีด
เลาเซ็นอีหลีบ่
เซ็นอีหลีเลยบ่ได้เว้าเล่น
ไปนำเลาบ่
เอาเรื่องจริงเนี่ยเลาเซ็นอีหลีเดะเลาบ่ได้
เว้าพื้น
เอาเลาไปเซ็นมาอีหลีเดะ
เว้าเว้าพื้น เว้าพื้นหัวหน้า
เดี๋ยวเด้อให้เบิ่งครับเดี๋ยว
เซ็นซี้นพี่น้อง เซ็นซี้น เซ็นซี้น
ใส่ล่ะกลับกล้อง ครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งผมบ่ได้ตั๋วเดะครับเพิ่นไปเซ็นมาอีหลีครับ
เฮ้ยไว้เดี๋ยวทุกบ้านปลาเลย
เพิ่นปรุงเบิดแล้ว
นี่แหม
มีอะไรซดน้ำกันแล้ว
ซี้นใหม่ใหม่เตรียมไว้ก้อยตามอ้ายซะโอ๊ย
อยู่ไสอะ
นี่เด้
อยู่ อยู่เส้นถนนสองสี่
เออ
อันนี้บ่แม่นเดะเส้นหนองบัวลำภูแหม
อืม
ไปถ่ายเลาคักหลายจานลอยอะ
ครับผม
ค่อยเอาออกจาก
โอ
อ
หน่อย้
ย
ืม
สูงแล้วไปไฟน่ะ สูงแล้วบ่ไฟอะ
เบิดบนซ้ำ
อะไร
อาหารสิงโตพี่น้อง
สองผัวเมียเบิดเลย
ไปละ เอ้ย
มาเด้อครับ
ต้องสิลวกเบิดเลยนี่
บ่ยาก
เอายำๆนะไปลวกนะ
งานสิงโต
ว่าไม่
ยังอย่าวางซั้น
ฮะ
ยังอย่าวางซั้น
มื้อเจ้าเอาสุกมากกว่าก็กินเป็นนะ
เอา เนื้อ
แน่เอาจังซั่นตัวซั่น
สดสดๆเด้เลือดไหลสดสด
แม่นเฮ็ดโลด
เดือดไหลสดสดเลย
โอ้ยแก่อย่างไงเนี่ยอาจารย์เลยว่าได้กินหรอก
อันอาจารย์ลอยเลาบ่ค่อยเอายางออกเด้อพ่อ
เนี่ยเราเป็นคนมา
เลา
เราหั่นใส่เลย
แม่นเลาจะหั่นใส่เลย หั่นใส่เลย
มันยังมันยังเหนียวดีนะ
ซี่กูยังย่านไปเลยนี่
<laughs>
พ่อเขามันซี่กูเลย
โอ้
โอ้ยพี่น้อง
อันนี้แม่ลำเภาครับ
ไอ้ว่าเรากำลังเส้น
เอาแม่ แม่แม่ลองชิมให้เบิ่งหน่อยแม่
บ่เหลียวจากอายเนาะ
โอ้ยอย่าไปอายตัวแม่กินให้คนเบิ่ง
บ่เหลียวย้ำกล้องนี้แม่กินโลดแต่กล้องมาแม่แม่
เนี่ย
แม่บ่กินดี
แล้วซิมแท่นแม่ลำเผาก็ได้
แล้วก็กล้องนี้แม่กินโลด
ยันตายอะ
โอเคโอเค ผมกินอยู่เนื้อดิบแต่ว่าผมไม่กินตับดิบเด้
ส่งเธอ ดีใจ
เนี่ยอืม
เด้อให้เย็นให้ซุ่ม
เสียบหลาย
ผมเลยอยากอายร้องผมเห็นพี่หนึ่งร้องโอ้ย
จบแบบเท่ๆไผสิเนียงอยู่
ฮะ
ไผสิเนียงเอาคักๆอยู่
อีพี่หนาก็สิร้องเด้
ไผสิเนียงไผสิเนียงเอาคักๆค่อยค่อย
เนียงหำบ่ครับ
เนี่ย
บ่เนียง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 เพลง
คือว่าเนียง
ตามตาม ตามจริงแล้วเพลงเพลงนี้มันเป็นมันมัน มันเป็นเพลงที่
ครับ
จำง่าย
ครับ
เออแล้วก็
เนื้อเพลงบ่ยาก
เนื้อเพลงบ่ยากจำง่าย
ครับ บ่ซับซ้อน
แต่ว่าถามว่าถามว่าสิร้องได้ดีบ่
อืม
ก็ก็ก็ร้องบ่ได้ดีแต่ว่าก็สิพยายามดีไซน์ให้มันแบบ
อืมอืม
ครับ
มีความแปลกเพราะว่า คือคือเพลงนี่คนไป cover หลาย
แม่นอยู่
cover หลายถ้าร้องตามสไตล์คือจั่งต้นฉบับหรือว่าตามสไตล์ มันหลาย
อืม
คันร้องไปซื่อมันหลายมันบ่แหวกออกไปถ้ามันถ้าถ้าร้องไปคือกันเบิดมันก็เป็นเนื้อ
มันบ่แปลกใหม่ ครับ <coughs> หัวหน้าก็ลองเอาใส่จังหวะลำซิ่งติล่ะครับ มันจั่งแปลกใหม่ผมว่า
เออ โอ
ถูก้ต้องอันนั้นได้เลย
ย ได้แม่นบ่
เอาภาษาก็เอาทำนอง
แม่น โง่ในสายตาเธอก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ
เออ
จั่งซี้บ่
ฮู้เบิดมันนั่นอันนั้น
เอาสั่นก็สอนเพชรไปจั่ง
สามชา
ช้าๆๆเออ
ซั่นเนาะ
สามชา
แม่นโอ้ยยายแหลมแล้วเอาแล้ว
อืม
ผูกแขนส่งเธอดิ
แล้ว
อันนี้อันนี้เขาเขาก็ต้องดีไซน์ใหม่หมดล่ะ
อืมแม่นครับแม่น
แม่น จังไอ้ไหมเราก็ว่าดี
ๆแม่นแล้วแล้วก็สไตล์เลาแหมเอกลักษณ์
อืม เออ
โอ้เราเราว่าม่วนอีหลี
ของเลาเลย สไตล์เลา
ม่วนอีหลี
แม่น
เอกลักษณ์เลา
อันอันเอียงก็อันอัน
เพราะว่าอันนี้ก็คือพลังเขาเจ้ามันมาอยู่แล้ว
ลันเดแล้วนี่ลันเดแล้วนี่ก็
อืม
บ่แม่นลันเวเด้
อืม
อิหยังก็อัน จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ ความหักสองเฮาความหักสอง สองเฮา
อืม
เอออะไรจังซี่ล่ะ
อืม
คือเราลองเอาสไตล์เรานะ
ดีใจน้ำน้องกับเขา
เลาขึ้นสูงเลาทำสูง
แม่นเราเราเสียงเรามันมันมันได้พลังมันได้พลัง
แม่น มัน มันมีเนื้อมันมีก้อนของของ ของอันเม็ดของ
ของเสียง
เนื้อเพลงอยู่
แม่นๆมัน
เม็ดของเนื้อเพลงอยู่
มันเป็นเอกลักษณ์ของเรา
ครับ
แม่น
ก็คือจั่งนางฟ้ายาพิษของเรามา
แม่น
แล้วก็สิมาเอกลักษณ์ของเรา
พลังแต่ละคนบ่คือกัน
ข้อยก็สิใส่ วรรคสุดท้าย
สรุป
คืออ้ายเจ็บ
คนละเพลง โอ้ย
ไทย
ผูกแขน
เว้าเรื่องเพลงหยังกันนี่
คนจะไปว่าเราร้องเพลงม่วนนะ
ส่งเธอ ดีใจนำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม
ไทยธนวุฒิเนี่ย นั่นน่ะ
จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจส่ำใด ผูกแขนส่งเธอดีใจนำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจ สำได้
อันนี้สิเฮ็ดอี
คือคือแบบเหลียใจ
เหลือใจเสียใจ
เออ
กะเซา
อืม
มาให้ให้มันเศร้าไหมให้
อืม
แต่ว่าสไตล์ของจังไทยธนวุฒิเราสิไปร้องก็สิไปอีกจังหนึงเนาะ
มันเศร้า
<laughs>
คือมาหลายคนเนี่ยหมู่นี้
มาอะไรกัน โง่ในสายตาเธอ
งู
แม่
งูในสายตาเธอดูอยู่เด้อว่าเธอนอกใ
เนี่ย
ปล่อยไฟก็มา
จ
ปล่อยฝ่ายปล่อยฝ่ายเดี๋ยวเอาปล่อยฝ่าย
ผู้แม้นพระเจ้ามีใคร แห่งจะเยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา
เอาไอ้ไม้ไทยสวัสดีครับผม
เฮ็ดดีน้ำเสียง เฮ้ย
ได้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 
ว่าไป
พาพากันไปตั้งวงตลกเด้อเฮาหัวหน้า
มันต้องมันต้องมีต่อยกันจังซี่อยู่เด้ อี พี หน้าต้องขึ้นมาต่อยกัน
บ่บ่มันมันต้องมีอั่นมันต้องมีอั่นการการร่วมสนุกจากศิลปินรับเชิญนะ
แม่น
คันน้อยๆก็ซอยไปอยู่นี่
ครับ อัน อีพี
ไปไปค่อย
หน้าก็ฝากติดตามนำแหน่ครับ
ครับ
ค่อยก็บ่กล้าดื้อเดี๋ยวก็สิว่าค่อยกอกๆ
ครับ อี
มัน
แกกๆนะ
มันบ่
หัวหัวหน้า
ดอกแก้ว
บ่แม่นล่ะ
หัวหน้าดื้อบ่ต้องให้ผู้อื่นดื้อมันต้องมีคนเดินดำเนินรายการ
เพราะว่าเดี๋ยว แม่นเดี๋ยวสิว่าอั่นข่อยน่ะโอ้ยเฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดนนะเจ้า
มันมันก็ได้เดะมันก็เป็นตาเบิ่งเดะล่ะพี่หนึ่งมันบ่แม่นนี่เดะเนาะมันมันไม่ใช่ว่าดื้อก๊อก
ปก
มันเป็นการแสดง
ลอกแก๊ก
ปกติข่อยมันเป็นคนเรียบร้อยนะ
ย่างอยู่บ้าน
นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งคลิปเอานี่ล่ะเบิ่งคลิปนี่ล่ะพี่น้อง
ย่างอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัด
<laughs> เบิ่งคลิปนี่ล่ะพี่หนึ่งเลา
เราเป็นคนเรียบร้อยครับเป็นคนสุภาพเรียบร้อยครับ
ครับ
ว่าแต่ว่าไปพ้อเลาเทื่อแรกอยู่อั่นคำผุนบ่มีเอาไม้แหย่เลาก็บ่ปากเลยสวัสดีเลาก็บ่อยากตอบเลยเลาเป็นคนเรียบร้อย
เราเป็นคนท่าใหญ่
บ่
เราเป็นคนไทย
เอาไม้เอาไม้แหย่ก็บ่ตีมันเดะ
บ่จริง
บ่แม่นเลาปวดขี้บ่
สิแม่นบ่สวัสดีพี่เราแนวเราบ่รู้จักเราเนาะสวัสดีครับพี่หนึ่งครับแล้วก็ยกมือหวัดดีแล้วก็แล้ว
ไผว่าบ่รู้จักนั่นมันบ่ได้ลึงกัน
บ่
มันบ่ได้มีโอกาสได้เว้ากัน
<laughs>
มีแต่ได้เห็นกันเท่านั้น อืมบ่ได้มีโอกาสเว้ากันเห็นกันดูอยู่แต่ว่า
อัน
เออ
หาลางเที่ยนี่ สิเป็นคนที่แบบว่า เพิ่นสิรู้จักเจ้าของบ่น้อจั่งซี้นะ
บ่รู้จักจั่งใดตั้งแต่อั่นสมัยอั่นผมเป็นหมอลำซิ่งอยู่พู้น
โอ้ยตั้งแต่ร้องเพลงอยู่สรุปแท้ๆเขายังว่าผู้ใดร้องยังว่าอีกอยู่
<laughs> ก็ก็เว้าหยอกไว้ซั้นล่ะ
เจ้าของเพลงเพิ่นตายแล้วยังว่าอยู่
ก็เว้าหยอกไว้ซั้นล่ะ อุ๊ยโอ๊ยอั่นโจโจ้นั่งๆๆบ่ใส่อั่นพระเอก
บ่เป็นบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ถือกล้องจั่งใดบุ
ผมผมถือให้ก็ได้บ่เป็นหยังสำบายสำบาย
มา มาให้อ้ายถ่ายให้อ้ายถ่ายโจแหน่เข้ากล้องให้อ้ายแหน่โอ้ตายๆๆพี่น้อง จั่งใดพระเอกมาถ่ายกล้องให้
จุด จุดธูป
โอ้ยน้องชายมาถือกล้องให้พี่น้องนะครับเอานั่งๆๆๆๆนั่งๆๆๆ เนี่ย ซอยจุ
มาเถิดอันทุกข์น่ะ
พอตายเป็นไงพ่อ แซ่บ
ป๊าดคนหยังมางามนี่ไปขี่ซะหน่อยนี่แต่
บ่ได้กินแบบนี้โดนแล้ว
เข้าตายเดะ เข้าตายโลด อีหลี
บ่น่าเลย
ถ่ายคลิปอยู่ก็ยังมาอั่นเว้าเรื่องผู้สาวสู่ฟังอยู่ โอ๊ย
เจ้าล่ะพาข้อยเป็น
มันก็เป็นนำกันนั่นล่ะ พู้นเป็นมาแต่หัวหน้า <laughs>
บ่เถียงดอกทาง
โอ๊ย เอา
หยอกหยอกครับพี่น้องฝากติดตาม อี พี เจ็ด อ่า
ตามนี้ล่ะพี่น้อง อาจสิมีเรื่องราวอิหยังดีดีเพิ่มเติมขึ้นมา
อี พี เจ็ด อาจจะมีโชว์นั่นโชว์นี่เนาะ
ครับ
อาจจะมีโชว์นั่นโชว์นี่พี่น้องได้เบิ่งครับต้องติดตามว่าจะเป็นจังไดนะครับ อี พี นี้มันฉุกละหุกครับ
แปลว่าหยัง
หุนหันพลันแล่น
หรือหมายถึงว่า
มันบ่มีเวลาได้เตรียมงานครับ
อีหลีเลาบอกว่าวันที่
นะครับ
หว่างวันที่สิบเจ็ดเลาบอก
อีกอย่างเราก็เตรียมงานผู้เดียวนำ
วันที่
คนคนเดียวรับคนเข้ากลุ่มได้เจ็ดแปดร้อยคนนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ
มัน วันที่สิบเจ็ดทักไปได้มื้อแล้วเด้อ
อ้าวโกโกวามาเลย
จนลืมคาวแหม มื้อหยังน้อบาดนี้
คุยกันไว้จนลืมคาว
<laughs>
โกโกวามาเลย
นะครับ
อืม
ฝากติดตามให้กำลังใจกันครับ
แล้วก็มาใหม่ผู้จุ
อี พี หน้าผมก็อาจสิได้มาหรืออาจสิบ่ได้มาก็ฝากติดตาม
อืม
หัวหน้านำ
คำว่า คำว่าอาจสิได้มาหรืออาจสิบ่ได้มา
ตรงนี้หมายถึงว่า
มันติดอยู่หม้องอาจนี่แหละครับ
อืม
บ่
ครับ
อาจคำว่าอาจจะได้มา
ยากปานใดก็ก็มาครับ
โอ้ย
คันคนใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าป่า
เออ
เออ
อ๋อคำว่าอาจสิได้มานะตรงนี้หมายถึงว่ามื้อเพิ่นจัดงานนี่อาจจะว่างหรืออาจจะบ่ว่างหรืออาจจะงาน
เออ ๆ อ
อันตรงนั้น
เข้ากะทัน
ืม
มันบ่แม่นปัญหาดอกครับ
กะทันหันครับ
อือ ๆ
เออ
อาจ
อันเรื่องบ่ว่างนั่นหรือจั่งใดนั่นคันมีงานอยู่แล้วก็ยกเลิกเพิ่นก็ได้ครับคันสิมา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 อันนี้งานเขามาก่อนแล้วมันยกบ่ได้
โกโกวามาเลย สดสดสด
หัวหน้าครับ
เบิดเงินมีส่วนสองขั้นเลยพี่น้องเด้อ
อันนี้ อันนี้งานเพิ่นมาอยู่แล้วมันยกบ่ได้ โอ้
ครับก็ฝากพี่น้องติดตามครับ
มาแม่แล้วเลยได้ลวกอะไร
ว่าหนาคือหัวมานำเนาะ
แล้วแล้วไป แล้วแล้วไป
ให้กำลังใจกันนะครับ
ครับ
อีพีหน้านะครับอย่าลืม
ปาดห่อน ตัวตัวเลยวะ
อีพี เจ็ด เนาะนะครับ เบิ่งว่าผู้ใดสิมา
โอ้ย
ผู้ใดสิได้มารับเชิญแหน่ครับสิมีผู้ใดแหน่
ให้ อืมแม่น ผู้ใดสิมาอันนี้แหน่
เนาะ
สิการแสดงสิเป็นโชว์วัฒนธรรมหรือโชว์อิหยังแบบใด
อืม เพิ่นอาจสิมีช่วงศิลปินขึ้นมาเล่นมุกตบมุกกัน
นะครับ คัด อาจ
ตัวคนคนอย่างนี้แต่บ่
คือจั่งช่วงช่วงขายบัตรเนาะ พี่น้องก็มักเบิ่งจั่งซั้น
อาจสิมีโชว์เซิ้งบั้งฟอกบั้งไฟโชว์
เอา
ฟ้อนเสิร์ฟโชว์กับแกล้มอิหยังจั่งซี้แล้วแต่แล้วแต่ผู้เพิ่นคิดครับ
แม่น แม่นอยู่เดะ มัน มันใกล้ อืม ใกล้สิฮอดเดือนใกล้สิฮอดเดือนหกแล้วสิได้โชว์เซิ้งบั้งไฟแล้วจักหน่อย
ครับปกติแล้ว ปกติเรามีครับแต่ อี พี นี้เรา
บ่ทัน
เน้นไปในเรื่องความสนุกสนาน
อืม
ครับเน้นไปในเรื่องความสนุกสนาน
ครับ
รายละเอียดตรงนั้นเราเราก็เลยตัดออกไป
อือๆ
เพราะว่าก็ด้วยความว่าจ้อนั่นล่ะ
ครับ
ครับตุ้มกันว่าเอ๊ะคันสิเฮ็ดใส่คันหลังจากนี้ไปแล้ว
ลวกใส่รถดีมากเลยอันนั้น
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ออกงาน
ครับ
ก็ต้องคิดคิดคิดใส่ผู้ว่างพร้อมจั่งซี้นะ
ลง ลงกรุงเทพ ครับ
ครับ
แต่ผู้บ่ว่างก็ยังได้มาอยู่หลายอยู่
ก็ ก็ลาล่ะเนาะ
เออ
มันมีงานก็ต้องขืนน่ะเนาะ
เพื่ออ้ายเดะเนาะ
ครับ
เพื่ออ้ายเพื่อชาย
ผู้บ่ผู้บ่ว่างก็ยังได้มาครับ
แม่น
เออ
อาจจะมีอิหยังดีเอาฝากติดตามครับ
<laughs>
อี พีหน้า
เอา
อีพีนี้เพิ่นว่าเน้นความม่วนซื่นครับย้านพี่น้องง่วงเหงาหาวนอนพี่น้องเข้ามาเบิ่ง
ฝากติดตาม ครับพี่น้อง ครับ ครับ
ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับมื้อนี้แปดร้อยคนเด้อเนาะหัวหน้าเนาะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
โอ๊ย อั่น แฮ่งอั่นดันช่วยเลาอยู่มื้อวานเบิ่งสี่ร้อยว่าซั้น
แปดร้อยคนนะครับ
มีจั่งใดช่วยเลาน้อซั้นดอก จั่งสิดันขึ้น
เรา เราอั่น แซ่บจุเนื้ออยู่กำมะลาไสยว่าสิกลับไปกินอยู่
อ๋อ
ฮะ
หามา
ว่าสิกลับไปกินจุเนื้ออยู่กำมะลาไสยอยู่ครับ
นั่น โอ้ ฮะ มี มีอิหยังกัน เห็นเว้าแต่วันแล้วเดะ เอาเว้า เดี๋ยวบ่ บ่ถ่ายเลา เราถ่ายแต่เราสองคนเว้าสู่ฟังแหน่
บ่ บ่มีหยังดอกเราไปหาเลาะกินซี้น
บ่เว้าเรื่องว่า กินซี้น
อืม
มื้อนั้น
อืม
เป็นก้อยเดิก
อืม
อั่น เนื้อนั่นเขาเจ้าเฮ็ดดีแถวกมลาไสยนั่น
อืม
เนื้องัวหรือเนื้อคนครับ
เนื้อวัว
นั่น
อืม
นั่น
เจ้าแต่ละเกี่ยวก็ไม่ละเด้
อืม
ให้ข่อยต่อได้บัดนี่ข่อยก็เลยสิต่อได้บัด
ข้อยบ่เกี่ยวเด้อพี่น้อง ข้อยเป็นผู้รับฟังที่ดี
เนื้อ เนื้องัวนี่กิโลละกิโลละสามร้อยอืมแต่
หยอกหยอกหัวหน้าเพิ่นซื่อๆครับ
อ้าว
เนื้อเนื้อ
ว่านั่นกิโลละพันห้า
อืม
โอ๊ยยังระดับหัวหน้าบ่มีดอกครับพันห้า
เออ
โอ๊ย กินฟรีครับ โอ้ย
ตัดไปเลยเนาะตัดไปขนาดนั้น
เอาล่ะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้แหละคลิปนี้ พ้อกัน อี พี หน้า อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับอ่าจากใจหนึ่งรุ่งทิวาอี
ระดับหัวหน้าบ่มีดอกพันห้า
พี เจ็ด นะครับ วันที่เท่าใดก็จั่งท่าติดตามเพิ่นในเพจนะครับ เพจ อ่า หนึ่งรุ่งทิวาอำนวยสินนะครับ ฝากพี่น้องติดตามกันทุกหม้องทุกบ่อนพร้อม
ครับหนึ่งรุ่งทิวา อำนวยสินแฟนเพจครับ
ครับ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราพร้อมเด้อพี่น้อง วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ลงกรุงเทพนะครับ บัตร หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้กันครับ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ดูได้ สาม คืนเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ไปเบิ่งหน้าร้านบ่ได้นะครับ ฝากแหน่ก็แล้วกัน
ครับฝากโจ ศักรินทร์นำเด้อครับเด้อ
ฝากหนึ่งรุ่งทิวานำครับ
ครับ
ฝากไว้นะพอตะลุวันพาเพลินน้ำค่ะ
เออเอา ๆ ๆ ๆเอา
<laughs>
พ้อกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีคร
ฝากไว้นำแน่ๆโอ้ยลืมัสั่ง
บ